สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านที่ติดตามช่องทาง YouTube กอล์ฟควายงามร้อยเอ็ดนะครับ มื้อนี้ผมบ่มีพรีเซนเตอร์นะครับพี่น้อง มื้อนี้ผมมาเปิดแบ่งควายสาวท้องแรกนะครับ เป็นลูกสาวล้าน 500,000 นะครับ ตัวนี้ครับ ท้องกับพ่อบิ๊กบุรีรัมย์ได้ 2 เดือนนะครับพี่น้อง รับประกันท้อง รับประกันตำหนินะครับ เปิดราคาถูกๆ ครับพี่น้อง เบิ่งอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนก่อนครับพี่น้อง เบิ่งอัตลักษณ์งามครับผมครับ อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนครับ เอิกหนาๆ เผาอย่างงี้นะครับ เล็บกีบมันเลนบาดนะครับตัวนี้ครับ ควายตัวนี้สูง 139 นะครับ เป็นควายสาวท้องแรกนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ ราคาเปิดไปเบาๆ ครับพี่น้อง เปิดไป 69,000 บาทนะครับเนาะ สนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้เด้อครับ 096 376 6140 ครับพี่น้อง ควายอยู่บ้านหนองบอน ตำบลหนองแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่นะครับ งามบ่ครับพี่น้อง เบิ่งความงามครับบัดนี้ ควายแม่นี่สูง 139 สาวท้องแรกนะครับพี่น้อง อนาคตน่าจะสูง 145 บวกนะครับนี่ครับ เปิดไป 69,000 ครับพี่น้อง ผู้ที่สนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับนี่ครับ เบิ่งเหลี่ยมตัวครับพี่น้อง เบิ่งท้ายครับ ท้ายบักส้มโอตัดเลยครับ ท้ายครับ ท้ายงามครับตัวนี้ครับ เบิ่งครับ พู้นครับ เบิ่งท้ายครับ งามครับตัวนี้ ควายแม่นี่เป็นควายสาวท้องแรกนะพี่น้อง มีอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนนะครับเนาะ ตรวจท้องเรียบร้อยนะครับ รับประกันท้องนะครับ เปิดไว้ 69,000 บาทนะครับ มีใบมีเอกสารครบนะครับตัวนี้ เอาถอยหลังครับ เออ เบิ่งครับ เบิ่งความงามครับวันนี้ เปิดไป 69,000 ครับ สาวท้องแรกนะครับ รับประกันท้องนะครับ นี่ครับ เบิ่งความงามจะชัดเจนครับพี่น้อง ราคาผมเปิดไป 69,000 ครับ เบิ่งท้ายครับ ท้ายดีครับตัวนี้ หลังปลาบูข้อปลาเข็งครับ เอาหันท้ายมาเพิ่นเบิ่งนะ ลูกเขาบอกเสียฟังบ่ครับ พู้นเบิ่งครับ เบิ่งหันท้ายมาเบิ่งนะครับนี่ เห็นครับ เบิ่งท้ายครับ ท้ายใหญ่ครับตัวนี้ ท้ายเปิดกว้างสวยนะครับคุณครับ ส่วนสูง 139 บวกนะครับ เปิดไป 69,000 ครับตัวนี้ สนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามผมได้ครับ 096 376 6140 ครับพี่น้อง ควายอยู่บ้านหนองบอน ตำบลหนองแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เบิ่งความงามของนางครับ ป๊าด งามเด้อพี่น้อง ตรวจท้องเรียบร้อย รับประกันท้องนะครับ สาวท้องแรกครับ สูง 139 แล้วพี่น้อง เบิ่งอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนครับ ตาแต้มครับ ตาแต้มแก้มจ้ำ เอิกหนาๆ บักพร้าวอย่างงี้ครับ เปิดไป 69,000 นะครับพี่น้องตัวนี้ ผู้ที่สนจิตสนใจอยากได้ควายไปเลี้ยงนะครับ แม่บอกไปเข้าคอกเข้าฟาร์มนะครับนี่ครับ ตัวกิ่งยาวอ่างลึกนะครับตัวนี้ เบิ่งท้ายครับ ตัวกิ่งยาวครับตัวนี้ บ่ผิดหวังดอกพี่น้อง ผู้อยากได้ไปเลี้ยงนะครับ ฟ้าวหยิบโทรศัพท์โทรขึ้นมาหาผมนะครับเด้อ 096 376 6140 ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งแม่ที่สองต่อนะครับ มื้อนี้ผมมาเปิดสองแม่นะครับมื้อนี้ นี่ครับ มาเบิ่งแม่ที่สองนะครับ นี่ครับ แม่นี่ท้องได้ 8 เดือนกว่าแล้วครับพี่น้อง ท้องกับเจ้าใหม่นะครับ ตัวนี้ครับ ส่วนสูงอยู่ 137 บวกนะครับ สายอ่างครับ ตัวนี้เป็นสายเพชรอุดรร้อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ผู้ที่กำลังมองหาควายแม่บอกนะครับ ไปเข้าคอกเข้าฟาร์มนะครับ ตัวนี้เป็นอ่างๆ ลึกๆ นะครับ มันอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนครับพี่น้อง ชุดนี้นี่ตาแต้มทุกตัวนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำ เอิกหนาๆ เผาง่ายทุกตัวครับ มันครับ มันเผาง่ายครับตัวนี้ ตัวนี้ท้องกับพ่อเจ้าใหม่นะครับ ลูกตัวที่สองในท้องนะครับ ส่วนสูงอยู่ 137 บวกนะครับตัวนี้ เปิดไว้ราคา 70,000 ครับตัวนี้ครับ ผู้ที่สนจิตสนใจก็โทรเข้ามาต่อรองได้นะครับเด้อ นี่ครับ เปิดไว้ 70,000 บาทนะครับพี่น้อง รวมจัดส่งเลยนะครับ ราคานี้ครับ เบิ่งความอ่างครับ สูง 137 บวกลบ 1 เซนนะครับพี่น้อง เปิดไว้ 70,000 นะครับตัวนี้ครับ เบิ่งท้ายครับ ท้ายหนาๆ ใหญ่เลยครับ เบิ่งครับ โอ้ ท้ายตัวนี้งามนะพี่น้อง ท้ายใหญ่ครับตัวนี้ครับ เบิ่งครับ ท้องได้ 8 เดือนนะครับพี่น้อง มันความงามครับ มันความงามครับ งามนะครับ ควายแม่นี่ครับ โอ้ งามครับตัวนี้ บ่ผิดหวังหรอกพี่น้อง ผู้อยากได้ไปเลี้ยงครับ ความอ่างความหนาบ่ต้องเว้าถึงครับ ครับ บ่มีผู้จับเสียกให้ได้ครับ มื้อนี้มันเลยสิแบบนี้ได้ครับ เปิดไว้ 70,000 นะครับ แม่นี่ เป็นลูกตัวที่สองนะครับ ท้องได้ 8 เดือนนะครับ ใบหลอดเอกสารครบเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ที่กำลังมองหาควายไปเลี้ยงนะครับเนาะ สูง 137 บวกครับ นี่ครับ ความอ่างความหนาบ่ต้องเว้าถึงหรอกพี่น้อง สนจิตสนใจก็โทรเข้ามาต่อรองได้ครับ 0963766140 ครับ ควายอยู่บ้านหนองบอน ตำบลหนองแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เบิ่งเหลี่ยมตัวชัดครับพี่น้อง เอิกหนาเผางี้ครับ ท้ายดีครับตัวนี้ครับ เปิดไว้ 70,000 นะครับตัวนี้ สุดจัดปลัดบอกครับ เบิ่งครับ ป๊าด เบิ่งความงามครับพี่น้องเอ้ย ใหญ่หนาลึกครับแม่นี่ครับ บ่ผิดหวังดอกพี่น้อง ผู้อยากได้ไปเลี้ยงครับ นี่ครับ ผมบ่มีพรีเซนเตอร์นะครับ มื้อนี้ได้มามัดใส่กับหลักนี่แหละครับ แต่ว่าความงามบ่ต้องบอกถึงดอกพี่น้อง คอสามอ่องผูกโบนะครับ เบิ่งบางตาครับ บางตาใหญ่ เอิกหนาๆ เผาใหญ่ครับ เบิ่ง สุดจัดเลยครับตัวนี้ครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ